นะครับ วันนี้มาทำงานวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้แหละครับ พาเดินตรวจพื้นที่นะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี โอ้เข้ามาแล้วเยอะแยะเลยครับ สวัสดี 1,000 คนนะครับ <laughs> พันแบบไหนวะ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี เข้ามาแล้ว 2,000 คนครับ สวัสดีด้วยนะครับบรรยากาศครับ ตึกสูงนะครับ เนี่ย ใส่ละ คือมิดจิลี เอา เชิดเชิญนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน เริ่มเข้าไม่ถึงแล้ว เงียบกริบครับ จากนาทีคนจะเข้าถึง เนี่ย ชมวิวนะครับ เนี่ยบรรยากาศครับ วันนี้ อู้เกือบตกบันได เดินลงบันไดช้าๆ โอ้ yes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  ไปต่อ โอ้ยเมื่อย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี 1,000 คนดู <laughs> โอ้ย มันบ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ คนบ่ขึ้นเลย เงียบกริบเลย โอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อย พูดนะบรรยากาศ โดนๆนะครับ โดนๆไล่ ไปต่อครับ โอ้โหเซ่เซ่เซ่ ตรงบันไดเลยนี่ เอาดีๆ ชุบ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  ชุบชุบชุบนะครับโอ้ยร้อนร้อนร้อน สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในพื้นที่นะครับ เข้าให้เบิ่งตึกสูงๆนะครับ ย่างจากสันเก่าลงมาไหมเมื่อยก็เมื่อยเป็นลมแล้วเนี่ย ยังบ่ทันฮอดอยู่ เซามีแฮงก่อน อุ้ยตายตาย ส่ำนี้ก็แหบแหบแล้วไปต่อ ไปต่อครับไปต่อ <laughs> ไปต่อครับ ไปต่อแล้ว แต่เซ่แล้ว เซ่แล้ว แป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึง ชั้นไหนแล้วเนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อีกหนึ่งชั้น ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นลมแล้ว โอ้ โอ้ ถึงแล้วถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเบิ่งรถใหม่ครับ พาทุกคนพาชม รถนะครับ นี่ โชว์รูมนะครับ โชว์รูมโตโยต้ารามคำแหงนะครับใครสนใจรถใหม่ครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เนี่ยครับ มีแต่คันง่ายๆนะครับสวยๆ พันตัวมาขายรถแล้ว <laughs> นี่ครับ สวยๆงามๆ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเนี่ย ขอบคุณครับ นี่ครับนี่ครับ ดูราคาครับ ผ่อน ขั้นต่ำนะฮะ 5,000 ยาริสนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใบราคานะ 690,000ครับ เห็นไหม บ่แพงครับ สวัสดีครับ นี่ไง ลูกค้าเข้าแล้ว พี่ลูกค้าเข้าพี่ อ๋อ นู่น ลูกค้าต่างชาติไม่รู้ภาษา เราไม่รู้ภาษาเขา <laughs> คุยกับเขาไม่ได้หรอก เนี่ย ตัวนี้ รีโวนะครับ สนใจไหมครับ สนใจสอบถามนะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับ โอเค เขาว่าอย่าง เขาแป๊บเดียวก็ออกไปแล้ว นี่ครับ ยาริสว่าสิเอาคันนี้แหละ ผ่อนจัก 6,000 5,000 6,000 ต่อเดือน ระยะ 8 ปี <laughs> 7-8 ปีว่าซั่น ว้า คือสิแพง โอ้ โอ้ สิเป็นลม นี่ในใจอยากได้ตัวนี้นะ นี่ครับ ล้านห้าไหม ในใจ ฟอร์จูเนอร์ งามบ่พี่น้อง จะว่างามบ่ งาม เซ มีแต่คันสวยๆนะครับ สนใจเข้ามาดูได้นะครับ ที่โชว์รูมโตโยต้ารามคำแหงนะครับ ฝากพี่ฝากน้องมาเบิ่งกันเลยนะครับ ใครอยากได้รถใหม่ โอเคครับ เมื่อยแล้ว ย่างเมื่อยแล้ว จะขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย